โอเคนะครับต่อในคลิปที่สองนะครับในหัวข้อการล่าอาณานิคมเนาะอาจารย์จะต่อไปจากประเทศหลังจาก โปรตุเกสนะครับผมก็คือฮอลันดานะครับผมหรือว่าเนเธอร์แลนด์ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันฮะเขาเรียกว่าชาวดัชนะครับผมเนเธอร์แลนด์เนี่ยฮะจะตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเยอรมันนะครับผมอยู่เป็นบริเวณพื้นที่เล็กๆนะฮะโดยที่มีเมืองหลวงอย่างเช่นในปัจจุบันก็คือกรุงอัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะฮะถือว่าเป็นประเทศแล้วก็เป็นเจ้าจักรวรรดินิยมที่ค่อนข้างมีบทบาทในการล่าอาณานิคมค่อนข้างมากอีกเช่นกันนะนะครับผมถ้าอาจารย์พูดถึงว่าเอ๊ะประเทศอะไรที่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของฮอลันดานะฮะหลายๆคนอาจจะยังเฮ้ยนึกไม่ออกว่ะเพราะว่าฮอลันดาอาจจะไม่ได้แบบว่าดังหรือว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของการล่าอาณานิคมนะฮะเรามักจะนึกถึงอังกฤษฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้ใช่ปะนะครับผมฮอลแลนด์นะฮะประเทศที่เคยตกเป็นอาณานิคมของฮอลันดานะฮะก็จะเป็น อินโดนีเซียนะฮะหรือว่าหมู่เกาะเครื่องเทศนั่นเองนะฮะเราก็จะมาดูกันว่าเอ๊ะทำไมอิทธิพลของฮอลแลนด์หรือฮอลันดาจึงมีอยู่มากในประเทศอินโดนีเซียหรือว่าหมู่เกาะเครื่องเทศนั่นเองนะฮะและตัวอินโดนีเซียเองนะฮะก็ ถือว่าเป็นเขาเรียกไงฮะเป็นบริเวณวัตถุดิบที่สำคัญที่จะป้อนตลาดให้แก่ดัชและสร้างความร่ำรวยมหาศาลให้แก่ฮอลแลนด์จนฮอลแลนด์ ไม่ใช่ฮอลแลนด์ฮะจนฮอลันดากลายเป็น ประเทศที่เป็นศูนย์กลางทางด้านการเงินในยุโรปณขณะนั้นและ เป็นธนาคารแห่งแรกของโลกนะครับผมอ่าเราก็มาดูกันเนาะโอเคนะครับผมถ้าพูดถึงดัชนะฮะชาวดัชนะครับผมเขาก็เคยเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาอีกเช่นกันประมาณนี้โอเค step ของฮอลแลนด์นะครับผมพูดง่ายๆนะฮะฮอลแลนด์หรือฮอลันดาเนี่ยขึ้นมามีอิทธิพลมีบทบาทนะฮะแทนที่โปรตุเกสที่อาจารย์พูดไปข้างต้นใช่ปะโปรตุเกสชื่อเสียงลือชาของเขาก็คือในเรื่องของการคุมเส้นทางการค้าเครื่องเทศในหมู่เกาะอินเดียตะวันออกนะฮะหรือว่าอินโดนีเซียนั่นเองนะครับผม อิทธิพลของฮอลันดานะฮะเข้ามาแทนที่ของโปรตุเกสในระยะหลังช่วงประมาณศตวรรษที่สิบเจ็ดนะฮะก่อนหน้านั้นนะฮะฮอลันดาอยู่ภายใต้อิทธิพลการปกครองของสเปนนะฮะสเปนคือเจ้าทะเลนะครับผมสเปนใช้เมืองท่านะฮะของฮอลันดานะฮะเป็นเมืองท่าสำคัญสำหรับขนส่งเงินและทองคำของ สเปนนั่นเองนะครับผม อืม ด้วยเหตุนี้นะครับผมด้วยการที่เป็นศูนย์กลางทางการค้าและก็เป็นนายหน้าเป็นตัวกลางเนี่ยทำให้ฮอลันดานะฮะกลายเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงินและก็การแลกเปลี่ยนที่สำคัญนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งนะฮะประกอบกับฮอลันดานะฮะเป็นกลุ่มที่นับถือศาสนาคริสต์นิกาย อ่าอะไรโปรเตสแตนต์นะครับผมพูดง่ายๆก็คือเป็นกลุ่มคนที่ มีความเชื่อมีความนับถือที่แตกต่างจากชาว แคทอลิกทั่วไป โดยลัทธิที่อาจารย์พูดถึงนะฮะก็จะเป็นลัทธิคาแวงอ่านะฮะคาแวงนะฮะอยู่ในหัวข้อการ อะไรนะ ปฏิรูปศาสนานั่นเองนะฮะคาแวงเป็นลัทธิของฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็ได้รับความนิยมในฮอลันดาเช่นกันนะครับผมอ่านะฮะอันนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์คร่าวๆเนาะเราจะเห็นถึงพัฒนาการของฮอลันดานะฮะผ่านรูปแบบของการเงินการธนาคารนะฮะแล้วก็การมีบทบาททางด้านการค้ามากขึ้นนะฮะรวมถึงการจัดตั้งบริษัทข้ามชาติบริษัทแรกนะครับผมที่ชื่อ วี โอ ซี นะครับผม เพื่อทำการค้าเครื่องเทศในหมู่เกาะอินเดียตะวันออกนะครับผมโดยประมาณนี้ก็คือประเทศอินโดนีเซียนั่นเองโดยมาแทนที่อิทธิพลของโปรตุเกสณขณะนั้นนะครับผมเนื่องจากโปรตุเกสเริ่มประสบปัญหากับเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาเงินเฟ้อภายในประเทศในช่วงนั้นนะฮะกองทัพของ ดัชก็เลยเข้ามามีบทบาทในการทำสงครามกับโปรตุเกสในพื้นที่บริเวณของอินโดนีเซียนั่นเองนะครับผมโดยประมาณนี้นะ ครับอันนี้คือบริษัท วี โอ ซี นะฮะ The Dutch East India Company นะฮะเรามันจะมีคำว่า East India นะฮะถ้าของอังกฤษก็จะ อี โอ ซี East India Company เช่นกันนะอันนี้เป็น วี โอ ซี นะครับผมของ Dutch นะฮะก่อตั้งในปี หนึ่งพันหกร้อยสอง นะฮะเป็นบริษัทร่วมทุนของกลุ่มพ่อค้านะฮะอันนี้จะมีความพิเศษนะฮะก็คือว่าคนที่ร่วมทุนในการก่อตั้งบริษัทข้ามชาติแห่งนี้นะฮะก็คือกลุ่มพ่อค้านะครับไม่ใช่กลุ่มราชวงศ์ของดัชนะฮะเป็นกลุ่มพ่อค้าต่างๆร่วมเอาเงินมาลงทุนนะฮะเนื่องจากความไม่พอใจในการผูกขาดการค้าเครื่องเทศของโปรตุเกสนะฮะโปรตุเกส ขายเครื่องเทศในราคาที่แพงนะครับผมก็เลยทำให้กลุ่มนี้ก่อตั้งบริษัทขึ้นนะฮะแล้วก็มีคาราวานเรือเนี่ยในการ เดินทางนะฮะแล้วก็ไปทำสงครามนะฮะ ขัดแย้งแย่งชิงดินแดนแห่งแถบอินโดนีเซียนะฮะมาจากโปรตุเกสนะครับผมและเป็นบริษัทข้ามชาติแห่งแรกของโลกนะฮะและเป็นบริษัทแรกที่สามารถออกหุ้นได้ นะครับผมโดยประมาณนี้อ่าอันนี้ก็คือเป็นที่มาของอ่าอิทธิพลของดัชที่เข้ามามีอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผม อ่าหลังจากไปที่อินโดนีเซียปุ๊บนะฮะดัชนะฮะก็ตามอีหลอบเดิมฮะก็ คอยมาปั่นป่วนหรือว่าคอยมาแย่งชิงพื้นที่จุดยุทธศาสตร์ที่เคยเป็นสถานีทางการค้าของโปรตุเกสก็คือมะละกานะฮะอ่าเยอะเริ่มมายึดมะละกาคืนนะฮะเพราะเนื่องจากเป็นแหล่งบริเวณแหล่งที่พักแหล่งพัก ของสินค้านะฮะที่จะส่งต่อไปยังอินเดียและไปยังยุโรปนะฮะจะสังเกตว่าใน area ฮะพื้นที่แถบ บริเวณคาบสมุทร ช่องแคบมะละกาฮะแถบมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็แถบหมู่เกาะที่ชื่อว่าเกาะสุมาตราในบริเวณนี้ฮะจะเป็นบริเวณที่เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญทางด้านการค้ามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะ เนื่องจากเป็นบริเวณที่หลบ ลมมรสุมนะครับผมไอ้ลมมรสุมเนี่ยมันจะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับผมที่พัดมาจากมหาสมุทรอินเดียใช่ไหมฮะแล้วก็มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะมาจากทะเลจีนใต้เนี่ยมันพัดเข้ามานะครับผมอ่ามันทำให้ มีเกิด ลมพายุในการเดินเรือเพราะฉะนั้นพื้นที่แถบนี้จึงเป็นบริเวณแหล่งที่พักสินค้าเพื่อที่จะเดินทางต่อที่สำคัญนะฮะรวมถึงบริเวณภาคใต้ของประเทศไทยเรานั่นเองอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เห็นถึงลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญนะฮะด้วยเหตุนี้สิงคโปร์ก็เลยเจริญรุ่งเรืองนะฮะจากการเป็นเมืองเล็กๆนะฮะกลายเป็นตัวแทนทางการค้าแล้วก็เป็นเมือง ที่ มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจนะฮะเป็นแหล่งแวะพักสินค้าจากเอเชียไปยุโรปจากยุโรปไปเอเชียนะฮะเป็นทางผ่านไปจีนไปญี่ปุ่นไปอินเดียอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าเราก็จะได้เห็นถึงความสำคัญของกลุ่มสถานีทางการค้านะฮะเมืองท่าต่างๆเนาะ ครับผมอันนี้ที่มะละกาเนาะนะฮะ Dutch Square นะฮะถือว่าเป็น อ่า square ของดัช <laughs> ตกตลกไม่ใช่ตลกนะฮะก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของดัชณขณะนั้นหลังจากที่มายึดของโปรตุยึดจากโปรตุเกสไปเนาะอันนี้อาจารย์เคยไปนะเคยไป เรียนที่มาเลนะฮะแล้วก็ไปเที่ยวที่มะละกานะฮะร้อนมากนะครับผมเป็นเมืองท่านะครับผมแล้วก็เป็นเมืองที่เขาเรียกว่าฮะเป็นเมืองมรดกโลกเนาะ อ่าของอ่า ได้รับของเป็น World Heritage นะฮะในเรื่องของการอนุรักษ์ผังเมืองนะฮะแล้วก็คงสภาพความเป็นเมืองโบราณไว้ค่อนข้างดีนะฮะเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างน่าท่องเที่ยวอยู่เช่นกันฮะมันมีความทันสมัยกับความแบบว่าเป็น อ่าแอนติคความโบราณเข้าผสมผสานอยู่ด้วยกันในลักษณะของเมืองเนาะอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าลักษณะตัวเรือนบ้านตึกก็จะมีความเป็นสถาปัตยกรรมสีแดงนะฮะตามสไตล์ของดัชนะครับผม อะไรประมาณนี้นะ โอเคนอกจากที่มะละกาแล้วอีกเมืองหนึ่งที่สำคัญนะฮะก็คือเมืองหลวงของอินโดนีเซียก็คือกรุงจาการ์ตานะฮะเมื่อก่อนเขาเรียกว่าปัตตเวียนะเป็นชื่อโบราณของภาษาชวานะฮะปัตตเวียนะครับผม ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เป็นศูนย์กลางของการค้าเครื่องเทศนะฮะก็เลยกลายเป็นเมืองใหญ่นะฮะ วี โอ ซี ตั้งปัตตเวียกลายเป็นเมืองหลวงของ บริษัทข้ามชาติของ ดัชนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วก็ สาเหตุที่ตั้งชื่อกาจาจาการ์ตาเพราะว่าไปเอาชื่อของเจ้าชายนะฮะของ เนี่ยฮะชาวชวาฮะ Prince จายาวิกาตานะฮะกลายเป็นชื่อเมืองนั่นเองก็เลยกลายเป็นกรุงจาการ์ตาในปัจจุบันนะครับผมเป็นบริเวณเป็นอาณาเขตที่ค่อนข้างจะเกิดน้ำท่วมบ่อยเพราะว่าติดอยู่กับทะเลนะฮะแล้วก็มีการ ขึ้นเพิ่มขึ้นสูงของระดับน้ำทะเลนะฮะในขณะเดียวกันก็มีการขุด น้ำประปามาใช้นะฮะอันนี้ก็คือสถานการณ์ในปัจจุบันนะอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะตึกรามบ้านช่องตามสถาปัตยกรรมแบบดัชที่เข้ามามีอิทธิพลนะฮะอันนี้ที่จาการ์ตานะครับผมมันจะค่อนข้างแบบว่าทึมๆมันมันไม่ได้สวยหรือว่าหรูหราแบบว่าดูแบบว่า อ่าแบบร็อกโคโค่แบบฝรั่งเศสแบบอังกฤษนะฮะของ ดัชเนี่ยจะค่อนข้างแบบว่าเน้นการใช้งานนะฮะมากกว่าความสวยงามอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่าเขา มีความเชื่อมีความนิยมในลัทธิคาแวงนะฮะเน้นในเรื่องของการใช้งานนะฮะเน้นในเรื่องของ economy of scale นะฮะประมาณนี้มากกว่าความสวยงามความอลังการนะครับผมอันนี้คือจะเป็นลักษณะของสถาปัตยกรรมของประเทศที่เป็น ศาสนับถือคริสต์เป็นแบบว่านิกายคาแวงนะฮะรวมถึงกลุ่มโปรเตสแตนต์เหมือนกันนะฮะจะไม่ได้เน้นความสวยงามเหมือนพวกแคทอลิก นะ อะไรประมาณนี้สรุปอาณานิคมของดัชนะครับผม เป็นประเทศที่มีระบบพัฒนาทางการเงินและการธนาคารแห่งแรกของโลกนะครับผมออกบริษัทออกหุ้นนะครับผม อะไรประมาณนี้แล้วก็กำจัดอิทธิพลของโปรตุเกสออกไปนะฮะเน้นการค้ามากกว่าการเผยแผ่ศาสนานะครับผมประมาณนี้แล้วก็ในระยะหลังดัชก็มักจะตบตีทำสงครามกับอังกฤษค่อนข้างบ่อยเนาะอ่าเดี๋ยวก็จะไปดูกันนะฮะโอเคฮะต่อไปฮะก็จะเป็น อังกฤษนะฮะ เก้าอิทธิพลนะฮะที่มีบทบาทในเรื่องของการล่าอาณานิคมและค่อนข้างโดดเด่นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด เป็นต้นมาหรือว่ายุคของควีนอลิซาเบธที่หนึ่งนั่นเองนะหลายๆคนมักจะรู้จักนะฮะในนามของควีนหน้าขาวหัวแดงนะครับผมแล้วก็มือกุมโลกอยู่ นะครับผมเป็นที่มาของ ใครเคยดูเรื่อง Alice in Wonderland <laughs> บ้าง นะครับผมราชินีโพแดงอะไรประมาณนี้เป็นการแบบว่า parody ล้อเลียนแกนะครับผม อังกฤษตามรอยของสเปนนะฮะสเปนเป็นผู้นำเรื่องของการล่าอาณานิคมแต่แรกนะ อิทธิพลของอังกฤษไปทำลายนะครับผมเนื่องจากมีทำสงครามกันแล้วมีความขัดแย้งในเรื่องของศาสนาประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์คร่าวๆของ อังกฤษเนาะมันก็จะพูดถึงยุคของอลิซาเบธที่หนึ่งนะฮะค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันนะครับผม อ่าเนี่ยแหละฮะ ควีนโพแดง <laughs> หรือว่า ควีนอลิซาเบธที่หนึ่งนะครับตามสไตล์ฮะหน้าขาวผมแดงนะแต่งตัวกุยกายอลังการนะฮะเพชรพลอยจัดเต็มนะครับผมอ่าก็จะเป็นลักษณะสำคัญของควีนอลิซาเบธที่หนึ่งหรือว่าควีนเวอร์จินนะฮะเวอร์จินก็คือว่า Virgin นั่นแหละก็คือบอกว่า เป็นพรหมจรรย์นะครับผมไม่ได้รับการแต่งงานอะไรประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เนาะเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท อี ไอ ซี หรือว่า East India Company นะครับผม ในการเดินทางไปล่าอาณานิคมนะฮะแล้วก็ค้าขายเครื่องเทศอ่าอันนี้ก็คืออิทธิพลของ อ่า อี ไอ ซี นะฮะโดยมีการ ตั้งอาณานิคมแห่งแรกก็คือไอร์แลนด์ไอร์แลนด์จะอยู่ทางทิศเหนือ อ่าทิศตะวันตกของขอโทษนะทิศตะวันตกของ แถบอ่าอังกฤษในปัจจุบันนะถ้าทิศเหนือเป็นไอซ์แลนด์นู่นแล้วก็สกอตแลนด์นะโอเคโดยรัฐของอลิซาเบธก็คือรัฐเวอร์จิเนียอยู่ที่อเมริกาทำไมต้องเป็นชื่อรัฐเวอร์จิเนีย Virgin ฮะ Queen Virgin นะฮะอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปข้างต้นว่าการที่ มีการก่อตั้งสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่มีบทบาทเข้ามาของหลายๆประเทศในยุโรปนะฮะฝรั่งเศส สเปนโปรตุเกสดัชรวมถึงอังกฤษเองเนี่ยเข้ามาแสวงหาดินแดนใหม่ในพื้นที่ดังกล่าวมากอบโกยทรัพยากรนะฮะ ต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยการจับจองรัฐก็ย่อมเกิดขึ้นนะครับผมอย่างรัฐเวอร์จินเนี่ยก็จะเป็นรัฐสำหรับกลุ่มคนที่นับถือศาสนาคริสต์ นิกายโปรเตสแตนต์นะฮะลัทธิของ Anglican Church นะฮะของอังกฤษ นะครับผมอ่าอะไรประมาณนี้มันก็จะได้เห็นว่าอ๋อเป็นรัฐของพวกแองกลิกันรัฐของพวกโปรเตสแตนต์จากอังกฤษที่อพยพเข้ามานะครับผมอ่าหลายๆรัฐอาจจะเช่นอีกรัฐหนึ่งเช่นรัฐแมรี่แลนด์ใช่ปะฮะถ้าเราเรียนในหัวข้อเรื่องของการปฏิรูปศาสนาแล้วแมรี่แลนด์ก็คือ land ของ Queen Mary ผู้กระหายเลือดนะฮะอันนั้นก็จะเป็นของกลุ่มแคทอลิกนะครับผมเนี่ยแหละฮะชื่อรัฐมันก็จะตามแบบของอังกฤษแล้วก็ตามแบบของประเทศในยุโรปนะครับผมประมาณนี้ นะ เรามาดูกันนะฮะ อี ไอ ซี นะฮะบริษัทอินเดียตะวันออกของบริเตนนะครับผมก่อตั้งประมาณปี หนึ่งพันหกร้อย นะครับผมเกิดจากการร่วมทุนของกลุ่มพ่อค้าและชนชั้นสูงนะฮะอ่าใน point นี้แตกต่างจาก วี โอ ซี วี โอ ซี เป็นการร่วมทุนระหว่างกลุ่มพ่อค้านะฮะชาวดัชนะครับผม โดยประมาณนี้มีการตั้งสถานีทางการค้านะฮะที่ปีนังมะละกาสิงคโปร์นะฮะหน้าแถบใกล้บ้านเราเลยนะครับผมเขาเรียกว่ารัฐอาณานิคมช่องแคบนะฮะช่องแคบมะละกาปีนังมะละกาสิงคโปร์ นะครับผมประมาณนี้เพื่อผูกขาดการค้าเครื่องเทศนะครับผมอ่าสำคัญมากนะอีเครื่องเทศเนี่ยนะฮะ โดยอาณานิคมของอเมริกาเหนือในสมัยนั้นนะฮะมีที่ไหนบ้างเราก็จะมาดูกันนะฮะอังกฤษริเริ่มในการเดินทางนะฮะไปตั้งอาณานิคมแข่งกับสเปนนะฮะสเปนเข้ามาก่อนใช่ปะฮะเข้ามาค้าขายอเมริกอังกฤษเริ่มเข้ามาแล้วฮะมีที่ไหนบ้างนะฮะ อาณานิคมเจมส์ทาวน์นะฮะ พรีมัสนะฮะสำหรับกลุ่มเพียวริตันนะฮะเป็นนิกายหนึ่งนะครับผม เวอร์จิเนีย ฮะก็เป็นของกลุ่มโปรเตสแตนต์นะฮะ อาณานิคมแมริแลนด์ฮะสำหรับกลุ่มแคทอลิกนะฮะผู้เลื่อมใสในควีนแมรี่ผู้กระหายเลือดนะครับผมอ่า โรดไอแลนด์นะฮะทุกศาสนานะครับผม อาณานิคมนิวอัมสเตอร์ดัมนะฮะของดัชนะปัจจุบันเปลี่ยนเป็นนิวยอร์กเพราะว่าอังกฤษมายึดนะฮะก็เอาอัมสเตอร์ดัมออกเป็นชื่อยอร์กเมืองของอังกฤษไปนะครับผมเนี่ยแหละฮะง่ายๆนะครับผมประมาณนี้นะฮะสำหรับส่วนทางตอนเหนือของอเมริกาก็คืออะไรแคนาดาฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอิทธิพลของฝรั่งเศสนะครับผมที่เข้ามามีบทบาทนะประมาณนี้ จากฝรั่งเศสแย่งอะไรอเมริกาไม่ได้ก็เลยเอาพื้นที่ที่หนาวเย็นไปนะ <laughs> อะไรประมาณนี้เข้ามาช้าฮะอันนี้คือสไตล์ของฝรั่งเศสฮะปัญหาการเมืองภายในค่อนข้างคุกรุ่นวุ่นวายนะฮะแล้วก็เป็นคู่กัดของอเมริกานะ นอกจากนี้ฮะในเรื่องของการเดินทางค้าขายการตั้งสถานีทางการค้าเกิดขึ้นนะฮะ มันก็เกิดวัฏจักรของการค้าทาสนะฮะเขาเรียกสามเหลี่ยมการค้า ทาสนะครับผม โดยประมาณนี้นะฮะ สินค้านะฮะนี่ไงฮะเรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคนะฮะอ่ามาดูกันมาวงกันนะฮะ textile นะฮะ and manufactured goods to Africa นะฮะจากอังกฤษนะฮะส่งพวก textile นะฮะสิ่งทอและก็พวก สินค้าที่ผลิตนะครับผมที่บอกว่าเป็นไม่ใช่ขั้นปฐมภูมิเป็นพวกทุติยภูมิสินค้าข้าวน้ำตาลอะไรต่างๆนะมาขายในแอฟริกาแต่จะเป็นสินค้าด้อยคุณภาพอะไรประมาณนี้นะฮะในขณะเดียวกันเราก็มาดูวัฏจักรของแอฟริกานะฮะมันส่งไปยังแถบ อเมริกากลางส่งอะไรไปบ้างนะฮะ Slave to America นะฮะ ส่งทาสนะฮะค้าทาสไปยังอเมริกาเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเรามาดูเฮ้ยทำไมปัจจุบันอเมริกาผิวสีค่อนข้างจะเยอะใช่ปะฮะเป็นพวกอ่าแอฟริกันอเมริกาค่อนข้างเยอะเนื่องจากในเรื่องของการค้าทาสในอดีตฮะเขาก็ส่งกลุ่มทาสเหล่านี้ฮะไปปลูกอ้อยนะฮะไปทำโรงงานน้ำตาลโรงงานยาสูบอะไรต่างๆที่แถบอเมริกาและอเมริกากลางค่อนข้างมากตั้งแต่อดีตนะฮะ จึงไม่แปลกนะฮะว่าปัจจุบันอเมริกาจะค่อนข้างมี คนผิวสีนะฮะที่เป็นสัญชาติอเมริกันแต่เชื้อสายแอฟริกานะฮะเข้าไปอาศัยอยู่ค่อนข้างมากนะครับผม เนื่องจากถูกเกณฑ์เอาไปเป็นแรงงานนะฮะอ่าแล้วหลังจากนั้นฮะวัฏจักรที่กลับคืนมาสู่ยุโรปมีอะไรนะฮะจากอเมริกาสู่ยุโรปก็คือพวกสินค้าฮะที่ผลิตได้ฮะ sugar tobacco and cotton to Europe นะฮะน้ำตาล นะฮะผมพวกเครื่องเทศต่างๆนะครับผมยาสูบฮะ แล้วก็ผ้าฝ้ายฮะส่งไปยุโรปแล้วก็ไปผลิตโรงงานของยุโรปนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เกิดขึ้นก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนะมันก็เริ่มมีการผลิตสิ่งทออะไรต่างๆใช้นะครับผมมากขึ้นมากขึ้นในยุโรปนะฮะอันนี้ก็เห็นถึงวัฏจักรอะไรต่างๆนะครับผมคร่าวๆ โอเค อ๋อฮะอันนี้ก็เป็นวัฏจักรอย่างที่บอกเมื่อกี้นะเขาเรียกว่า triangular trade นะฮะสามเหลี่ยมการค้านะฮะ อ่า ค้าสินค้าค้าทาสนะฮะสลาฟก็กลายเป็นสินค้าประเภทหนึ่งเนาะอ่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่มันเกิดขึ้นนะทำให้เกิดการเหยียดผิวที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะฮะปัจจุบันก็ก็ยังมีอยู่นะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะไปอ่านดูกันนะครับผมอ่านั่นแหละฮะการขยายตัวของบริเตนนะฮะของอังกฤษนะฮะในการ ค้าขายทั้งอเมริกานะฮะแล้วก็การทำสงครามกับดัชในตอนหลังนะฮะเพื่อแย่งดินแดนแถบอินโดนีเซียก็คือหมู่เกาะเครื่องเทศนี่นะครับผมทำให้มันเกิดคอนฟ lict เกิดข้อขัดแย้งเกิดสงครามระหว่างดัชกับอังกฤษในระยะเวลาหลังนะครับผมเนี่ยนะฮะมันก็จะกลายเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเป็นพวกสงครามอ่าต่างๆสงครามกลางเมืองนะฮะซึ่งไอเหตุการณ์อะไรพวกเนี้ยมันจะเกิดหลังยุคของควีนอลิซาเบธนะฮะหลังจากที่นางสิ้นพระชนม์ไปมันก็เริ่มเกิดการแย่งชิงอำนาจการเกิดขึ้นของกลุ่ม เจ้าชายจากสกอตแลนด์จากเวลส์จากอะไรต่างๆนะฮะเข้ามามีบทบาท นะครับผมประมาณนี้แล้วก็มันจะมีในเรื่องราวของกลุ่มสภานะฮะผมกลุ่มสภากลุ่มนักการเมืองอะไรต่างๆที่มีข้อขัดแย้งกับกษัตริย์นะฮะแล้วก็รวมถึงคอนฟ lict ในเรื่องของศาสนาด้วยอีกเช่นกันเนาะ นั่นแหละฮะ เป็นภาพนะฮะเช่นในเรื่องของสงครามกลางเมืองอังกฤษนะฮะมันก็ อันนี้น่าส่วนนี้น่าจะไป เรียนกับอาจารย์เปิ้ลนะครับผม โอเคนะครับอ่ะมันเรื่องพวกนี้มันก็จะไปเรียนกันในเทอมหน้ากับอาจารย์เปิ้ลในช่วงต้นเทอมนะในหัวข้อเสรีนิยมนะครับผมอ่าเพราะว่าไอ้พวกสงครามอะไรพวกนี้มันจะเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลังยุคของอลิซาเบธใช่ไหมฮะมันก็เริ่มมีการทำสงครามกับดัชนะครับผมมีการเปลี่ยนผ่านของ อำนาจของกษัตริย์อำนาจของสภาเข้ามาแทนที่เกิดการปฏิวัติอะไรต่างๆมันจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะฮะการเมืองของอังกฤษนะฮะการเมืองที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิทธิพลของรัฐสภาอะไรต่างๆนะครับไปจนถึงในเรื่องของการปฏิวัติ อันรุ่งโรจน์ของอังกฤษนะฮะการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับในหัวข้อนี้อาจารย์ก็หมดเพียงแค่นี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ